ฉันอยู่ที่นั่นแค่พักหนึ่งตอนที่ไปจัดการบางเรื่อง แต่เธอหมดช่วงพักหน้าร้อนแล้ว เธอจึงกลับไปบ้านพ่อแม่ของเธอนะ
เป็นดาราร็อกไร้บ้านจากพาโลอัลโต
ใช่ เอาละมีแผนหน้าร้อนยังไงบ้างล่ะ มัก
อืมเอาโทษที่ฉันมัวมองการออกแบบอยู่อะ
ฉันถามว่ามีแผนหน้าร้อน
หนึ่งร้อยโรงเรียนก่อนหมดช่วงหน้าร้อน
ขอไปห้องน้ำหน่อยนะ
ไม่มีปัญหา
เออดีฉันไปด้วย
ผู้เดชนายฉันคุ้นหน้ามากเลย
มีคนคุ้นหน้าเธอหลายคนเลยล่ะ
หมายความว่ายังไงอะ
นักศึกษา MBA ชื่อรอยเลมอนอยากซื้อชุดชั้นในให้เมีย แต่ว่าเขาอายเกินจะเข้าไปซื้อในห้างสรรพสินค้า เขาก็เลยเกิดความคิดทำร้านสุดหรูที่ไม่ทำให้ตัวเองดูวิตถาร เขากู้เงินธนาคารสี่หมื่นแล้วก็ยืมพ่อตาแม่ยายอีกสี่หมื่นมาเปิดร้านแล้วก็ตั้งชื่อวิกตอเรียซีเครตปีแรกทำเงินให้เขาครึ่งล้านดอลลาร์
อือหือ
จากนั้นทำแคตตาล็อกเปิดอีก 3 ร้าน หลังจาก 5 ปีเขาขายบริษัทเลสลี่เว็กซ์เนอร์ และก็เดอะลิมิเต็ดได้เงิน 4 ล้านดอลลาร์
อือหือ
จบสวยใช่ไหมว่าแต่ 2 ปีต่อมาบริษัทนั้นมีค่า 500 ล้านดอลลาร์นะ และรอยเลมอนกระโดดจากสะพาน GoldenGate มัก <laughs> เรื่องเกิดจากเขาแค่อยากซื้อถุงน่องให้เมียเขาเนะ
นี่นิทานสอนใจเหรอ
ผู้เดชฉันเป็นนางแบบวิกตอเรียซีเครตถึงได้ดูคุ้นสำหรับนายไง
อืม พระเจ้า
ไม่ต้องประทับใจเรื่องนี้หรอกนะฉันอ่านบล็อกนาย
เอาไม่หรอก ฉันแค่คลั่งเว็บเท่านั้นเองอะ
อ๋อรู้ไหมทำไมฉันเริ่มทำ Napster สาวที่ฉันรักตอนมัธยมคบอยู่กับกัปตันทีมลาครอส และฉันอยากจะแย่งเธอมาจากเขาซะ ฉันเลยตัดสินใจคิดทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่
ฉันไม่เคยรู้เลย
Napster ไม่ได้ล้มเหลว
อืม
ฉันเปลี่ยนอุตสาหกรรมดนตรีให้ดีขึ้นในภายหน้านะอาจไม่ใช่ธุรกิจที่ดีนักหรอก
อืม
แต่ทำหลายคนโมโหได้นะ แต่ก็คล้ายกับเฟสแมทไม่ใช่เหรอพวกเขากลัวฉันเพื่อนแล้วก็พวกเขาจะกลัวนายด้วย สิ่งที่นักลงทุนอยากพูดก็คือเข้าท่าหนู เดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการเองตาคราวเนี้ยไม่นี่เป็นโอกาสของเรา คราวเนี้ยนายจะให้บัตรธุรกิจที่เขียนว่าฉันซีโอนะเว้ย
อืม
ฉันอยากให้นายเป็นแบบนั้น แล้วเอโดโดอยู่ที่ไหน
อืม เขาอยู่ในนิวยอร์ก
ไปตามหาสปอนเซอร์
เขาไปฝึกงาน
เออเดี๋ยวก่อน ไปฝึกงาน บริษัทอยู่นี่ บริษัทพันล้านอยู่นี่นายใจเป็นเฟซบุ๊กใช่ไหม
อืม ใช่
ฉันรู้อยู่แล้ว วาโดอยากเป็นนักธุรกิจ และฉันว่าเขาคงจะทำได้ดี แต่ว่าเขาไม่ควรอยู่นิวยอร์กคอยจูบก้นพวกทำโฆษณา
อืม
นี่เป็นแนวคิดสุดเจ๋งในช่วงอายุเราเลยนะ และน้ำใต้สะพาน GoldenGate รอคนผิดพลาดอยู่ มองหน้าฉันสิ แล้วบอกซิว่าฉันไม่รู้เรื่องในสิ่งที่พูดนะ
นายคิดถึงสาวคนนั้นไหม
สาวไหน
อืมสาวคนที่เอ่อเรียนมัธยมที่ชอบลาครอสนั่นน่ะ
ไม่คิดแล้ว